สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิชยาผาทอง เซกหนึ่งเลขที่สิบเจ็ดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนันท์ จอจันทร์ เซกหนึ่งเลขที่เจ็ดค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง ทฤษฎีแห่งวิทยาการการจัดการ ในการประยุกต์ใช้เพื่อประสิทธิภาพขององค์การ ทฤษฎีวิทยาการจัดการเป็นแนวทางการบริหารเชิงปริมาณ ที่เน้นการใช้ข้อมูล สถิติ และแบบจำลองทางคณิตศาสตร์เป็นต้นค่ะ
ส่วนประกอบของวิทยาการจัดการมีดังนี้ หนึ่ง ข้อมูลเชิงปริมาณ สอง โมเดลการตัดสินใจ สาม โมเดลเชิงปริมาณ ทั้งสามข้อนี้นะคะ ก็จะเน้นการใช้ข้อมูลและแบบจำลองเชิงคณิตศาสตร์ เพื่อช่วยผู้บริหารในการวางแผนและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ
กระบวนการการวิเคราะห์ด้านวิทยาการการจัดการเชิงปริมาณมี ห้า ขั้นตอนหลักดังนี้ หนึ่ง การวิเคราะห์ปัญหา สอง การวางรูปแบบปัญหา สาม การสร้างแบบจำลอง สี่ การวิเคราะห์แบบจำลอง และ ห้า การดำเนินการ
เครื่องมือเชิงปริมาณที่ใช้แก้ไขปัญหาด้านการบริหารจัดการประกอบไปด้วย โปรแกรมเชิงเส้นตรง การจำลองเหตุการณ์ โปรแกรมเป้าหมาย และการบริหารสินค้าคงเหลือเป็นต้นค่ะ
เทคนิคการพยากรณ์ด้านวิทยาการจัดการหรือเชิงปริมาณ แบ่งออกเป็น สอง วิธีหลัก ได้แก่ หนึ่ง วิธีอนุกรมเวลา สอง โมเดลเหตุผล เทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้ผู้บริหารวางแผนได้แม่นยำมากขึ้นนั่นเองค่ะ
แนวทางด้านวิทยาการจัดการหรือเชิงปริมาณเพื่อสำหรับใช้ในการวางแผนมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง โปรแกรมเชิงเส้นตรง สอง การวิเคราะห์จุดคุ้มทุน สาม เทคนิค ทั้งสามเทคนิคนี้เป็นเครื่องมือเชิงปริมาณที่ช่วยผู้บริหารในการวางแผน ตัดสินใจ และควบคุมงานให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยอาศัยข้อมูลและกระบวนการวิเคราะห์ที่แม่นยำค่ะ
ข้อดีและข้อจำกัดของการใช้วิทยาการจัดการ ข้อดี ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและตัดสินใจ ต้นทุนไม่สูงเมื่อเปรียบเทียบกับผลลัพธ์ที่ได้ ช่วยในการพยากรณ์ยอดขาย การวางแผน กลยุทธ์ และการประเมินผลโครงการ ข้อจำกัด ไม่เหมาะกับทุกสถานการณ์ เนื่องจากการตัดสินใจบางอย่างซับซ้อนเกินโมเดลจะรองรับ โมเดลอาจไม่สะท้อนความเป็นจริงในองค์การได้ทั้งหมด มีต้นทุนสูงในบางกรณี เช่น การจ้างผู้เชี่ยวชาญเป็นต้นค่ะ
สรุปนะคะ วิทยาการจัดการเป็นแนวทางการบริหารเชิงปริมาณ ที่ใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์และสถิติ เพื่อช่วยในการวางแผนบริหารและตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ โดยช่วยให้ผู้บริหารสามารถเลือกทางเลือกที่เหมาะสมจากหลายทางเลือกได้อย่างเป็นระบบนั่นเองค่ะ